สวัสดีครับพี่น้อง พาหาเลาะซื้อของเข้าร้านเนาะครับ ก็สิเป็นร้านค้าส่งนะครับ ยินดีซุปเปอร์สโตร์นะครับ นี่ก็สิเป็นบริเวณด้านหน้าของร้านนะครับ อันนี้ก็สิเป็นจุดเคาน์เตอร์ เขามาคิดเงินนะครับ เดี๋ยวไปข้างในกันเลยครับ นี่ก็สิเข้ามาในร้านแล้วเนาะครับ อยู่ในรถเข็น ทางนี้ก็สิเป็นโซนขนม โซนลูกออกลูกอมก็ว่าไปเนาะครับ ก็สิเป็นโซนกาแฟ เครื่องครัวเนาะครับ สิเป็นโซนนี้เนาะครับ อันนี้ก็สิเป็นบุหรี่เนาะครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าเขาสิ เบิ่งรายการก่อนครับว่าสิได้ซื้อหยังแหน่เนาะครับ กาแฟ กาแฟยังบ่นอ เป็นโซนขนม ขนม อันใด อ๋อ อันนี้น่ะนะ อันนี้เฮาเบิดแล้วติ อันซุมอัน อิหยังเกาะ
เป็นเม็ดอะ
เม็ดอยู่ไสวะ เม็ดอัน เม็ดถั่วที่เป็น นั่นก็จะเป็นโซนขนมนะครับ กับขนม มีแต่ขนมแบบเดิมๆ เลย เดิมๆ ใดๆ เดิมๆ อันนั้นทางนี้สิเป็นนั่น ทางสิเป็น <laughs> ห่อละ 10 เอ้ย ห่อละ 20 เดี๋ยวเบิ่งห่อละ 20 ก่อนครับ ขนม นี่เป็นขนมอันโฮมมี่ก็ขายดี 49 นี่ 49 หกห่อ อันนี้ขายดีอยู่ครับ ขนมห่อละ 20 ห่อละ 20 อันนี้ขาย อันนี้ได้เยอะขายดี เลสาหร่าย เลสาหร่าย เล 2 in 1 ไดโนเสาร์นะครับ รถคันเดียวน่าสิบ่พอดอกครับ อันนี้ลงของไว้ทำปีใหม่พร้อมเนาะครับ โซนนี้เป็นโซนยาครับ อันนั้นก็จะเป็นพวกแป้ง พวกซักฟอกใดๆ นะครับ ประมาณนี้เนาะครับ สิได้อยู่ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวไปเอารถอีกคันหนึ่งก่อนครับ มันน่าสิพอดอก ไปเอารถกับอีกคันหนึ่งก่อน ได้รถอีกคันหนึ่งแล้วนะครับ บ่พอ คันก็น้อย รถ โอ้ย รถก็บังคับยาก ตายเลย เดี๋ยวขนมโฮมมี่ก่อน โฮมมี่ก็ขายได้อยู่ ใกล้จะหมดแล้ว โฮมมี่หกซอง โฮมมี่หกซอง รสอื่นมันก็บ่คือรสนี้เนาะครับ หรือจะเอาโฮมมี่สาหร่ายโนริไปด้วย สาหร่ายโนริ ผงซักฟอก อันนี้ขายห่อเท่าไหร่เนี่ย 20 เหรอ นี่นะครับ ผงซักฟอกก่อนนะครับ สี่ห้าห่อ นะครับ แล้วก็จะเป็นขนาดซองเล็กอยู่ไหน เอาซองเล็กก่อนครับ ห่อเล็กอะ ห่อละ 10 บาท เนี่ย อีซี่ อีซี่ ห่อละ 10 บาท น้ำยาปรับผ้านุ่ม แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่ม ปรับผ้านุ่ม เนี่ย ซองปรับผ้านุ่ม เป็นแบบห่อ ห่อ น่าจะเป็นกลิ่นไหนนะ กลิ่นนี้บ่ครับ น่าจะกลิ่นนี้ กลิ่นเนี่ยหอม กลิ่นนี้หอม เป๊ปซี่ 13 บาท เป๊ปซี่ 13 บาท โค้ก 13 นะครับ นี่มัน 13 บ่นี่ โค้ก ใช่ 13 ไหมอะ เท่าไหร่อ่ะ 11 อันนี้โค้ก 11 อันเนี้ย 13 ครับ อันนี้ 13 หนักหย่อนอยู่ อึบอับ อึบอับ อึบ อันนี้ก็จะเป็นโซนนมนะครับ นมต่างๆ ใดๆ นมนี่ขายดีแต่ว่าบ่ค่อย กำไรบ่ค่อยปานใด อันนี้เราสั่งเป็นกล่องเลยบ่ แลคตาซอย แลคตาซอยกับไวตามิล ไวตามิลดำ ไวตามิลดำสี่ขวด เนี่ย อันนี้ขายดีอยู่ แล้วแล้วเนาะครับ เบิ่งคุณ สามสี่คัน สั่งอีกแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ ก็จะคิดน้องไปคิดตังค์เนาะครับ รอเบิ่งสิจักบาท เบิ่งสิเกินงบบ่ <laughs> จะเกินงบไหม
จ่ายบ่
เออ เงินสิพอบ่เอา ปฏิว่าเกินงบซะละ อีกอันหนึ่ง เออ อะยะ นะครับ เท่าใดล่ะครับ 6,000 กว่า
40,000 ใส่ไปแล้ว 20,000
แม่นสิพอบ่นี่ เบียร์อีก เนาะครับ เบิ่งครับ 6,500 1,600 แล้ว เออ ของก็เหลืออยู่ประมาณนี้ ก็หนักๆ ก็คือเบียร์ เหล้าเบียร์นะครับ อันนี้คันหนึ่งครับ เสือกับช้างชนกัน <laughs> เสือกับช้างชนกัน ขึ้นไปแล้วครับ มาเบิ่งบัด มันสิพอบ่ 27,000
ยังอีก ยังอีก ยังสิง
ใช่
อันนั้น
<laughs> เรือสิงห์ลังหนึ่ง เรือสิงห์รถหนึ่ง เอ้า มันก็เป็นรถจั่งซี้บัดนี้ เข็นบ่เป็นเด้นี่ พู้นล่ะนะครับ สิงห์ สิงห์กับ 40 ดีกรี รวงข้าว ครับ
เขียว เอ็ดเขียว
35,000 ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ 37,754 บาทนะครับ ไปบัดนี้ครับ ขึ้นรถกันบัดนี้ครับ รอเพิ่นเช็คก่อนนะครับ เช็คของแล้วก็เอาขึ้นรถนะครับ ไปกันเลยครับ ครับ น้องเพิ่นก็สิแพ็คให้นะครับ เช็คของแล้วก็แพ็ค แล้วก็เอาขึ้นรถนี่นะครับ <laughs> เบิ่งว่าสิเบิดบ่ น้องเพิ่นกำลังเช็คของก็เอาของขึ้นรถให้เนาะครับ โอ้ เก่งครับ ขยันขันแข็ง ได้โบนัสดีอยู่ครับ เบิดแล้วเบียร์ เหลือของกระจอกกระแจกนะครับ อันนี้ เอาเหลือลีโอ บ่ทันขึ้นแล้วครับ น้องเพิ่นมันดีอยู่นะครับ แต่ว่าคิดยากตอนสิเอาลงนี่ล่ะ เอาลงร้านเจ้าของนะครับ อย่างละ 10 ลัง น้องเพิ่นก็มันๆ ครับ ขยันเนาะ เป็นตาให้โบนัสหลายอยู่ดอก พนักงานเพิ่นนะครับ เบิดแล้ว เหลือของกระจอกกระแจกครับ น้องเพิ่นเอาขึ้นแล้วนะครับ เบิ่ง <laughs> หลังเอเทสทิ้งเลย ไปไหวบ่เนาะบัดนี้นะครับ เบิ่งครับ จัดให้ดีๆ นะครับ อ้าว เรียบร้อยแล้วครับ บัดนี้ เอา บัดนี้ เอา เร็วๆ จั่งใด เบิดเท่าใด ใส่เบิ่งสายสะพายนั่น
ไปหางูเลย
เท่าใด
ประมาณ
เร็วๆ เร็วๆ สิได้กลับบ้านเฮา
38,366 บาท
โอเคครับ สวัสดีครับ